คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง ไม่แนะนำให้เล่นตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้ชายคัมแบ็คของเรากันอีกเหมือนเดิมคุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Cocktail Night นะครับผมนะหรือค่ำคืนแห่งค็อกเทลหรือค็อกเทลสาวหรือสาวดิ้งของเราเนี่ยคุณผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่ากับทุน 1,000 บาทวันนี้ จะรอดหรือจะร่วงครับผมเรามาลุ้นกันเลยคุณผู้ชมขออนุญาตเริ่มเปลี่ยนไปที่คิมเยอะเลยนะคุณผู้ชมวันนี้ขออนุญาตชิมเยอะเลย5 บาท 5 บาทและ30หมุนไง แล้ว30หมุนแล้วยัดโบเข้าไปคุณผู้ชมก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไอ้ชายคัมแบ็คไว้ด้วยคุณผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมนะช่วยกันคนละไลค์คนละ sub คนละแชร์ครับผมนะเปิดมาสวยๆ bet 5 บาทก็ลั่นไปที่ โอเค189ทำงานไป สวยๆสวยๆขออะไรสวยๆแล้วมีวายดอกนี้จะไปจบที่เท่าไหร่ดีกว่าวันนี้ หรือจะแหก มาลุ้นกันขออนุญาตมาทุนหนาหน่อยคุณผู้ชมจากมันบ้างวะจากมันวะ อุ้ยแล้ววายดอกนี้ หรือจาก scatter อะไรสักอย่าง ยังได้ลุ้น scatter อยู่คุณผู้ชม เอาวะเอาวะ ต้นมาดีอะปลายจะเท่าไหร่หรือเปล่าสักเท่าไหร่กันวะ หรือจะมาดีแค่ต้นคุณผู้ชม โอ้ยโอเค scatter ไม่เข้าด้วย เหลือเชื่อว่ะเพื่อน <laughs> ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมนะคอมเมนต์เข้ามาได้นะจ๊ะสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามมันเข้ามาได้อะ แต่ขออนุญาตไปตอบพวกปากแซบอะนะขออนุญาตเลย <laughs> อาจจะยังอะ ปั๊บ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 เป็นเรื่องแล้วว่าสะบัดนะคุณผู้ชมทีนี้ดอกโอ้โห ก็คือล่อว่างั้นก็แตกล่อแล้วก็แดกเลย ปึ๊บโอเคมาเต็มหน้าหนึ่งดอกคุณผู้ชมสวยๆแล้วสาวทิ้งเขามันโหดไงมันร้ายไงมันร้อนมันแรงคุณผู้ชมสวยๆไปขอไหล โอเคยังได้อยู่แล้วเป็นวายดอกนี้ ไม่ต่อคุณผู้ชม ถามจริงเถอะว่าโอ้เหลือจะเชื่อเลย ไปลุยลุย โอ้ย ไวมันโกหกไปลงไปกันต่อ ปั๊บปั๊บปั๊บ มีวายสวยๆ เฮ้ย โอ้โห เราสะบัดคุณผู้ชม ผู้เบียด10นะเพื่อนนะ เป็นเล่นไป โอ้โห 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 มุ้ยแก้วเขียวสวยๆไปคุณผู้ชมเต็มหน้าหนึ่งดอกคุณผู้ชมดอกเมื่อกี้ลั่นไปที่ แล้วค็อกเทลมันร้ายไง แล้วสาวดิงมันโหดไง900เลยนะเมื่อกี้คุณผู้ชมเฟี้ยวมาก แต่มันโกหกปะ <laughs> ไปกัน ตา ปั๊บ อุ้ยออกตัวถูกแล้ว แล้วไม่ไหลละเฮ้ย โอ้เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วทีนี้เป็นเรื่องแล้วมีไว้สวย แล้วเคออกไปออกคุณผู้ชมสวยๆไปเร็วพอไหล โอเคโอเค1,000คุณผู้ชม รู้เรื่องรู้เรื่อง ปึ๊บงาม โอ้โห4 บาท เหลือ30แล้วมา4 บาทคุณผู้ชมเหลืออะไรเหลืออะไรอ่ะ เฮ้ย ถามจริง ปั๊บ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  ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะคุณผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยครับผมนะก็กด Subscribe ไว้ให้หน่อยเด้อกดติดตามไว้ให้หน่อยเด้อเพจนะ ก็ทักก็พูดคุยกันได้ถามกันได้นะ สงสัยอะไรก็ทักเข้าไปถามในเพจได้เด้อ ได้เสมอได้เสมอปั๊บปั๊บ แล้วมาแล้วไง scatter ตัวร้าย let's go ปั๊บ สวยๆแล้วมีวายดอกนี้ combo สุดๆไหลงามๆขออนุญาตเลยขออนุญาตเลยคุณผู้ชม ขออนุญาตเลยปึ๊บแล้ว โอเค โอเคโอเคโอเค600ถือว่าเปิดมาสวยเพื่อน ปึ๊บ เทมาเทออกสวยๆแล้วเป็นวายดอกนี้ ถามจริง ถามจริง โอ้โหขอสุดกว่านี้ขอสุดกว่านี้ มีสุดกว่านี้ไหม ปั๊บ ปั๊บโอ้โห แล้วหมดสุดท้าย ตีเกมตีใจ ไหนล่ะ <laughs> ไม่บวกเลย <laughs> อุ้ยแทบจะไม่บวกเลยนะ600เพื่อนเดือน30นะ แค่บวกเยอะกว่านี้หน่อยแล้วมีวายสวยๆ อ๋อ มีวายยังไม่ลั่นว่ะเพื่อน <laughs> ปั๊บปั๊บ ไวเหมือนโกหก เฮ้ยไปกันตา ปั๊บ โอเค ปึ๊บ อุ้ยกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยคุณผู้ชมก็ปิดกระปอยมากแล้วมีวายโอ้โหแล้วเจออกตัวถูกคุณผู้ชม แต่ก็ไล่มา200เนาะ แต่ก็เฟี้ยวอยู่เขาเฟี้ยวอยู่ถือว่ามาดีเนาะคุณผู้ชมนะ ปึ๊บ โอ้ยเพื่อนมาหน่อย มา สวยๆไป สวยๆไป ก็ขออภัยนะครับไม่สุภาพด้วยนะครับผมนะก็รับชมเพื่อความบันเทิงเด้อให้แอดซีเรียสคนเดียวพอเด้อ อย่าไปคิดมากคุณผู้ชม อาจจะมีหัวร้อนบ้างตามเกมแหละ แต่ช่วงนี้ก็อารมณ์ดีหน่อยเริ่มบวกไง แล้วเริ่มบวกไง เริ่มมาไง แล้วก็ comeback ไม่ไหลคุณผู้ชมโอ้โหหรืออะไรวะ จ่ายยากยังวะ โอ้ยก็ไม่ใช่จะบวกเยอะนะเนี่ย ถ้าว่าอย่างนี้อีกสัก นะโอ้โหมาเลย ทีมเลยที่ bet 50คุณผู้ชม let's go ถ้าเข้าแล้วก็ขอให้จ่ายเถอะวะ พอแล้วหนึ่งโอเคแล้วมีวายแถวแรกออกหมดครับผมแล้วไหลไหมไหลไหม ไม่ไหลอ่ะตัวแพงไม่ค่อยออกด้วยคุณผู้ชม มันออกแต่ตัวถูกก็ดิ เหมือนมันรั่วเนาะ โอ้โหแถวแรกออกหมดเหมือนเดิมก็จะมีแต่ตัวถูกคุณผู้ชม เอาเข้าไป ผมไม่เก็บทรงเลย โอเคเริ่มมาเริ่มมาเริ่มมา เริ่มมาแล้วเพื่อน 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 เอ้ย เอาหน่อย ไม่มีจีแถวสาม ถามจริง โอ้ยเมื่อกี้ลั่นมา600นี่ลั่นมา500คุณผู้ชม <laughs> โอ้ยมันน้อยลงไปเรื่อยๆวะ ข้างนอกจะสุดหรือเปล่าข้างในไม่เท่าไหร่อะดิปั๊บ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 ถ้าเป็นอย่างนี้กูเจ๊ง กูเจ๊งแน่ๆแล้วเป็นอย่างนี้ปุ๊บโอ้โหไว้เต็มหน้าไปดึงดอกคุณผู้ชมคูณไปที่คูณ6แล้วไปไหม อายุมีไว้ไปกันต่อเอาแล้วเอาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกโอ้โหไม่มีคิวแถวแรกคุณผู้ชมเสียดายมาก 3,700โอเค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 ค่อยรู้เรื่องหน่อยผู้ชม หมุนแล้วเต็มหน้าอีกหนึ่งดอกไม่ต้องพูดเยอะไปกันต่อ แบบรวดเร็วทันใจ 4,500โอเค ต้องแบบนี้หน่อยเพื่อน ไม่ใช่ว่าสะบัดแบบเมื่อกี้นะแบบโอ้ จะทำไงได้นะโอ้โหดูดิ ปึ๊บ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เดี๋ยวจบ3หมุนนี้เราจะซื้อดูนะคุณผู้ชมนะ เพราะว่าเข้าฟรีไปแล้วมันไม่ค่อยจ่ายขอเข้าไปชิมหน่อยละกัน มันจะรู้สึกยังไงวะ มันจะรู้สึกยังไงวะขอเข้าไปชิมหน่อยแล้วกันที่ 3,700คุณผู้ชมพร้อมแล้วลุย <laughs> มันจะรู้สึกยังไงวะ3,700นะ คือต่ำกว่านี้ก็คือแบบแย่นะ อย่างน้อยก็ต้องเสมอเพื่อน อย่างน้อยก็ต้องเสมอปะ แล้วมีไฟ สวยๆไปดอกคุณผู้ชมแล้ว ไม่ไหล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 เลย ไม่ไหลลื่น โอเค แล้วมันจะซื้อ3,700ตอนไหนวะเนี่ย แตกอย่างนี้มันจะถึงตอนไหนคุณผู้ชม เฮ้ย โอ้เหลือเชื่อ โอ้โหแล้ว โอเคแล้วเกลออกสวยๆมีไฟคอไหลคอไหล10ออกแน่ๆแหละโอเคออกแค่10จริงด้วยแล้ว เฮ้ยคุณผู้ชมมันเหลี่ยมเปล่าวะ อย่าไปซื้อเด้อถ้าตรงนี้โอเคไหลน้อย มือยังได้อยู่ ไปต่อ แอดเจ็บปวด แอดเจ็บหัวใจ โอ้ซื้อเป็น3,700ให้กูมา1,600เอ้ยเหลืออะไรวะ700ไหมคุณผู้ชมสัก30หมุน <laughs> ไปจะรออะไรกันอยู่อ่ะ พร้อมแล้วก็ไปเลยสิวะ <laughs> บุษบาตากไม่ใช่นะ <laughs> ไปเรื่อยอ่ะพอโดนแล้วไปเรื่อยเลยหลุดเลยกู ปั๊บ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  แล้วมีไว้สวยๆแล้วเป็นไว้ต่อเพื่อนเบ็ดร้อยนะเฮ้ยเบ็ดร้อยถ้าแหกก็แหกเลยนะเพื่อนนะ ถ้ามาก็มาปึ๊บเอาหน่อย เอาหน่อยเขาจะได้ศรัทธาในตัวแอดว่ะไอ้ชายจงเจริญเลยว่ะถ้ามาน่ะ ปั๊บปั๊บ จงศรัทธาในตัวข้าจงศรัทธาในตัวข้าสวยๆแล้วไหล ไม่สุดไม่สุดไม่สุด ถือว่ายังกักนะ ถือว่ายังกักอยู่โอเค แล้ว ยังได้อยู่ ยังไหลอยู่ แล้วมีไวดอกนี้ ไปกันต่อจะได้ไวอีกเทออกสวยๆแล้วว่าอย่างไกลจะถึงหรือเปล่ายังได้อยู่ยังคอมโบอยู่คุณผู้ชม ยังไปต่อเอาดิ จงศรัทธาในตัวข้าว่ะจงศรัทธาในตัวข้าแค่นั้นเลยคุณผู้ชมดอกนี้ ขอยัดเก๊กเลย เบอร์สี่คุณผู้ชมลุย อีก10หมุนไง แล้วอีก10หมุนไงแล้วคอมโบมาเรื่อยๆไงแล้วคอมโบยาวๆไง โอ้แต่มันมีแต่ตัวถูกคุณผู้ชมดอกเมื่อกี้แต่ยังก็ได้อยู่นะแต่มันก็โอเคอยู่นะ มันไม่ได้แย่ละตัวแพงออกมาแล้วไง และตัวแพงมันไหลไง แล้ว12,000มาแล้วดิ แอดติดใจว่ะหรือเราจะลองซื้อไปชิมอีกรอบคุณผู้ชม ลองชิมอีกรอบไหม700อ่ะ <laughs> กูจะแหกไหมวะ <laughs> สิ่งที่ทำมาที่แตกมาสวยๆ เทออกแล้วมีวายงามๆ กระสิบออกเต็มหน้า แล้ว 2,000 ซื้อเท่าไหร่วะ100ไม่เคยซื้อเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะคุณผู้ชมนะ เท่าไหร่วะ 7,000 โอเคได้คุณผู้ชม เราลองมาซื้อดูกัน ว่าจะรอดหรือจะร่วงครับผมนะ ถ้าแหกก็พอกันแค่นี้เลยแล้วกันนะก็ 7,500 ก็พร้อมแล้วก็ลุยคุณผู้ชม7,500 นะเพื่อนนะ โอ้ย ขอหน่อย ขอหน่อย เต็มหน้าโอเคเปิดมาสวยเพื่อนเปิดมาสวยมาก ดอกแรกซัดไป 3,600 โอเคจะซื้อมา 7,500 แล้วมีวายต่อคอมโบคอมจอยคอมโบคอมจอย แล้ว ถามจริงครับว่ะ ปั๊บ ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บเบ้าเริ่มเบ้า 7,500เพื่อนเพิ่งได้มา 4,000 แล้วอีก4หมุน เอแถวแรก โอ้ย เจ้าทุกดอกจริงเหรอวะ โอเคใส่น้อย โอเค ขุนแล้ววายอย่างไกลอะเพื่อน ตามหมุนเลย หัวใจไม่ค่อยดีคุณผู้ชมใจคอไม่ค่อยดี โอ้โห เป็นอย่างที่คิด หายไป 2,000 โอ้โหเพื่อน ที่ <laughs> อย่างนี้ไม่ค่อยห้ามกันเลยนะ มาอีกสักหน่อยไหม สักหน่อยไหมน่าจะได้อยู่นะ โอเคน่าจะได้อยู่คุณผู้ชมไป โอกาสประสิทธิ์ไปในตัวเลยแล้วกันอะ ไหนๆมันก็นี่ละ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก อยากรู้มันไม่จ่ายจริงเหรอวะ เฮ้ย ถามจริงเหรอคุณผู้ชม มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน มันแย่มากเลยเหรอเพื่อน ซื้อรัวๆเลยดิ อ๋อ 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 ใช่มันแย่ขนาดนั้นเลยแหละกูดูทรงแล้วตอนนี้ <laughs> กูจะแย่ โอ้คุณผู้ชม กูรู้อย่างนี้กูเลิกดีกว่าวะ <laughs> เฮ้ยมีโอกาสนะมีโอกาสนะ โอเค เลี่ยม ไม่ต้องถามว่าแย่แค่ไหน เธอไม่ต้องถามฉันเลยอะ <laughs> ขออนุญาตปัดเศษเลยละกันคุณผู้ชมนะใครจะอยู่ก็อยู่ไปก็บวกเล็กบวกแล้วก็ถือว่าบวกคุณผู้ชมแต่ก็พอใจแล้ววันนี้คูณพันอะก็ลั่นมาที่นี่เลย 30,000เลยอะวันนี้เดี๋ยวเลยอะเดี๋ยวเลยอะ ขออนุญาตปัดเศษเลยละกัน จะอยู่ก็อยู่ มาดิไม่ไหลวะ โอ้แล้วที่เบ็ด1 บาทแล้วพวกให้อย่างงี้โอ้ ผิดหวัง แอดผิดหวังกับสาวดิ้งมากกว่าดี ไม่น่าไปซื้อเลยคุณผู้ชมโคตรแย่เลยว่ะไปซื้อมาทีเดียว ไอ้คาใจดีแล้วมันไม่จ่ายจริงเหรอวะ โดนไป3 รอบติดๆเลยคุณผู้ชมนะก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงครับผมไม่แนะนำเล่นตามสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องไอ้ชายคัมแบ็คไว้ด้วยคุณผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมนะก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามไอ้ชายคัมแบ็คและไอ้ชายคัมแบ็ค2ก็ไอ้ชายคัมแบ็ค3กันด้วยเด้ออยู่ข้างล่างนะครับผมหน้าช่องเลยเข้าไปกดกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปกดติดตามกันด้วยไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย จ้า